วิธีการหย่อนปั๊มที่ถูกต้องนะครับคือจับที่หูจับอย่างนี้เท่านั้นนะครับห้ามโรยสายไฟลงไปอย่างนี้อย่างนี้นะครับหรือถ้าบ่อมีปริมาณลึกมากก็ใช้เชือกรัดรัดนะครับรัดที่หูจับอย่างนี้แล้วก็หย่อนลงไปนะครับตัวนี้ก็หย่อนลึกถึงสิบห้าเมตรเลยนะครับ วิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับคือ หย่อนปั๊มให้น้ำท่วมตัวแบบนี้นะครับหรือถ้าน้ำมีปริมาณน้อยก็ลูกค้าสามารถนอนตัวเครื่องอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ก็จะใช้น้ำเป็นตัวระบายความร้อนของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำแห้งลูกค้าก็ควรถอดปลั๊กทันทีนะครับไม่ควรเดินเครื่องเปล่านะครับอาจจะทำให้ปั๊มไหม้นะครับ แล้วก็ถ้าใช้งานในเวลานานๆแล้วก็คลายน็อตตัวนี้นะครับอ่าออกมาวางไว้ก่อนเพื่อระบายอากาศของตัวเครื่อง
ปั๊มแช่ตัวนี้นะคะ แบรนด์ดิวจินใหม่ล่าสุดจากคลินตันสองนิ้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ กดสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดหรือว่าเว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ